ท่านูุฟางทั้งหลายวันนี้วันที่ยี่ิสองกรกฎาคมสองพรสามสิเอเป็นวันเสาร์สองตอนนี้บันทึกวันเดียวกันไล่เลียกันตอนแรกลืมบอกพ่ากำลังป่วยเวลาที่บันทึกนี้วันนี้ต้องลางท้องมันป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไร ต่เมื่อมันใกล้จะตายก็ตายกับธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของดีการพูดเรื่องตายรู้สึกจะเฟอ้อเป็นบรรดาญาติโยมแต่ความจริงไม่เฟอ้อความตายเป็นของจริงแก่มากก็ตายเร็วนั่นหมายความความแก่คือคลานเขมาม,มานก็มาด้วยความตายเดินใกล้เข้ามามันก็ไม่เป็นไร โดยก่อนจะตายถ้ามีแรงอยู่ธรรมะของพระเจ้าที่มีความเข้าใจขนาดไหนก็จะพยายามถ่าย,ายทอดไว้แต่ว่าถ้าจะให้หมดมันคงไม่หมดแน่เพอความเข้าใจนี่ดึงอามาใช้ให้หมดไม่ได้แน่ในบางอย่างก็เกินวิสัยของบุคคลผู้รับฟังก็ขอพูดแต่เข้าที่มันจะพึงพูดได้ <c oughs> เอามาถ่ายทอดกันไว้ ถ้าไม่เหมือนกับของใครก็ต้องของอภัยด้วยเพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ก็รวมความว่าคําว่าได้มันหมายความว่าเป็นพระอริยะเจ้าก็หมายความต่างคนคาว่าได้ก็หมายถึงว่าได้ในความในการปฏิบัติตามคําสอนพระพุทธาจ้านั่นเองจะไปโมเมปาตานังเอาว่าคนพูดเป็นพระอริยะมันจะผิดมันจะผิดหรือไม่ผิด ก็ไม่ควรคิดไม่คิดว่าไม่ควรพูดดีกว่า <c oughs> เรามาปฏิบัติตามท่านจะเป็นอะไรหรือไม่นั่นอย่าไปสนใจถ้าไปสนใจกับการบรรลุนั่นบรรลุนี่มันจะเป็นมาณะกิเลสกิเลสตัวนี้จะทําให้พวกเราพังโลงบายภูมิก็เป็นว่าตอนนี้ไปก็ขอพูดรืออารมณ์พระอนาคามี เรื่องระงับปียวร์เหน็นจะไม่ต้องบอกกันนะแต่ก็คนพูดเ <c oughs> ว่าคนฟังมีฐานะไม่เสมอกันมีกำลังใจไม่เท่ากันนิ่วร์ห้าคือความรักในระหว่างเพศแล้วก็ความโกรธความง่วงฟุงซ่านอารมณ์สงสัยอย่าให้มีในใจถ้าอยากฟังละเอียดถอยหลังไว้ฟังอนุสติ ตอนนี้ไปก็เริ่มจับลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าให้ใจออกรู้ตามที่ฝึกมาแล้ว <c oughs> ยายพูดมันจะช้าสิ่งที่ต้องทําเวลานี้อนาคามีที่สําคัญก็คือพรมิหารสี่อันนี้ต้องยกพรมิหารสี่ขึ้นมาเป็นพื้นฐานเป็นฐาน รวงร่วกายกตานุุติเกาสุปกรรมฐานต้้งสองอย่างนี้เป็นฌาน้าอย่างนี้ไม่ถึงไม่ถึงฌานสีไ่ไม่ไม่ไม่มีหวังในความเป็นพระอนาคามีนี่ว่าการตามแนวของตํรรานะตามแนวของการปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งท่างหากถ้าตามแนวของปฏิบัติจริงๆเมื่อถึงพระโสดาบันแล้วเขาไม่เข้าอนาคามีกัน เขาจับอารมณ์พระอรหันต์เลยอารมณ์พระอรหันต์เขาจับตัวท้ายคือตัดอวิชชาตัดความรู้สึกพอใจในมนุษยโลกเทวโลกกับพรทโลกที่มีความรู้สึกวนุษยโลกดีพรมโลกดีเทวโลกดีไม่มีเขาต้องการนิพพานตรงแล้วหันก็ไปตัดโลภะโทสะโมหะเขาล่อกันย่อๆแบบนี้นะ เมื่อนั้นแล้วก็เห็นร่างกายแล้วเอาจิตเข้าไปวางเฉยในร่างกายในวัตถุทุกอย่างจะเพิ่มพูดเลยนี่ว่ากันเขาเึงเขาเขาทำถึงปะโูดาบันแล้วเขาเข้าอย่างนี้เขาไม่เข้าอนณาคามีกันเน่รมของคนก็ไม่เท่ากันกำลังวัสนาบรารมีไม่เท่ากันถ้าไปพูดแบบนั้นคนที่กำลังใจไม่ถึง บารมีก,กำลังใจเต็มถ้าคนที่กำลังใจเต็มไม่ครบบาสนาบารมีไปถึงอาราหันต์ก็ยุ่งอันนี้ทั้งหมดว่าตามตําราตาวิสุทธิมัติก็หันมาจับอรมณ์พระนาคามีอันดับแรกพอม,มีหารสี่พอม,มีหารสี่นี่ต้องเป็นฌานแต่พอม,มีหารสี่ว่ากี่พูดเราต้องเป็นฌานสี ถ้าไปอารมณ์คิดเป็นชาญสีไม่ได้แต่เป็นชาญหนึ่งได้แต่มีอารมณ์ทรงตัวคือมีพรหมืองสีเกาะใจเต็มอัตรา <c oughs> ตัดความโกรธความพยาบาตออกไปน้ความจริงก็จะข้ามตัวนิดไม่เป็นไรนะตัดความโกรธความยาบาตออกไปเสีย มีแต่รมความรักความสงสารความหวังดีและก็เฉยและเมื่อเกินวิสัยอารมณ์ต่างๆอยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมดาจำไม่ดีว่านัตติโลเกออนินิโตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกข้อนี้เป็นข้อที่สาคัญที่สุด คนจะตกในสภาพของความโกรธได้ก็เพราะถ้อยคำของคนอื่นในเมื่อคนอื่นเขานินทาว่าร้ายเขาเสียดสีเขาด่าเราไม่ชอบใจแล้วก็โกรธตอนนี้ถ้าอารมณ์ของวะอนาคามียเห็นเขาเสียดสีเขาด่าเขานินทาเขาว่าร้าย แทนที่จะโกรธจะถ้ามีเมตตาอยู่แล้วเมตตาความรักก็ไม่โกรธใอคนรักแถมกลับสงสารสงสารเพ่อะอะไรเพราะว่าคนยิ่งมีจิตบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาก <c oughs> ไปด่าเข้าไปนินทาเข้าไอ้ผลร้ายมันก็สะท้อนกลับไปหาคนด่าคนนินทาหนักก็มีความสงสารคิดว่าคนนี้มีจิตวุ่นวาย มีความหลงผิดเพราะถ้อยคำของคนจะทำให้คนอื่นเป็นไปตามถ้อยคำของเรามันเป็นไปไม่ได้เราอยากจะแช่งเขาตายเขาก็ไม่ยอมตายจะด่าเขาเป็นสัตว์เราก็ไม่เขาก็ไม่ยอมเป็นสัตว์จะแช่งให้เขาป่วยไข้ไม่สบายเขาก็ไม่ป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อเป็นไปไม่ได้ตามนั้นอารมณ์คลุ้มมันก็เกิด มันก็กลุ่มมากกลุ่มมากนะเข้ามีแต่ความเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับยิ่งคิดประทุษร้ายเขาแบบไหนก็ตามคนถูกที่คนที่ถูกเราคิดประทุษร้ายเขายังไม่มีอะไรเขายังกินได้นอนหลับตามปกติแต่คนคิดในเมื่อมีความคิดยังไม่สมหวังก็วางแผนเรื่อยๆไป กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือโรคประสาทติดตามมาเมื่อโรคประสาทเข้ามาถึงเป็นอะไรบ้างเริ่มเป็นคนบ้าป <c oughs> กติความบ้าก็มีอยู่แล้วเพิ่มความบ้ามาอีกเพราะความโกรธคนมีอารมณ์โกรธก็เหมือนคนบ้า สิ่งไรที่ไม่น่าจะทำบาจาจียาบใครไม่น่าจะทำอาการหยาบใครไม่น่าแสดงออกก็แสดงออกก็เป็นความบ้าที่รักษาได้ยากหมอแผนโบราณก็ดีหมอแผนปัจจุบันก็ดีไม่มีความสามารถรักษาโรคนี้ได้ฉะนั้นขอท่านหลายจนละความบ้าหันก็มาจากความดีที่เมรุมเยือกเย็น <c oughs> คือตั้งเมตตาเป็นที่ตั้งคุณาความสงสารมุตตาจิตอ่อนโยนยอมรับน้ำถือความดียินดีด้วยอเุเบกขาสิ่งใดถ้าเกินวิสัยเขาดา่าเขาว่ามาไม่ชอบใจเราก็วางเฉยก็คิดว่าเราจงอย่าต่อต้านคนบ้าต้องคิดเหมือนพระพุทธเจ้าจึงคิด ถ้ามีพราหมสี่คนมาดา่าไม่ใช่เวลาเดียวกันเพื่อนด่าแล้วเพื่อนอีกเพื่อนอีกสามคนก็มาดา่าด่าเหมือนกันเมื่อด่าจบเขาก็ชี้มือมือชี้หน้าพระุทธเจ้าบอกว่าพระสมณโคดมแกแพ้ข่าแล้วพระพุทธเจ้าถามว่าตถ,า,ถาคตแพ้เธอตรงไหนล่ะเขาก็บอกว่าแกข่าดา่าแกแกไม่ดา่าตอบแคบแกแพ้ข่า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพราหมดูสมณรามณะดูก่อนพราหมณตถาคตมีความรู้สึกว่าบคุคคลใดโกรธตถาคตมาถ้าตถ,ถาคตโกรธตอบตถ,ถาคตน่ะเร็วกว่าคนนั้นนะก็บังเอิญพรามทั้งสี่คนเป็นบัณฑิตอยู่บ้างฟังถ้อยคําแบบนี้แล้วก็ตกใจคิดว่าเราเร็วมากเสียแล้วนั่งก็ย่องยกมือไหว้ขอเข้ามา ขอฟังเทศนล้วก็บวชในที่สุดก็เป็นพระอรหรันต์ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติจนถือระบบตามที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติมาไม่ใช่วันท,ที่แรกมันก็อาจจะนิ่งเฉยๆอดใจที่หลังอดนานๆเข้าใจมันชินใจจะมีรมปกติเห็นหน้าคนมีความรักเห็นหน้าสัตว์มีความรัก รักมันแล้วเกิดความทุสารถ้าเขาได้ดีดีใจกับเขา <c oughs> ร่วมดีใจร่วมกับเขาแต่เขามีภัยหนักช่วยไม่ได้ก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมพัะมีหารสีน่นี้มีไว้สำหรับตัดปฏิฆะคือความไม่พอใจอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งทำให้เราไม่พอใจแม้แต่เล็กน้อย ถ้าเราถูกด่าหนักเราก็ไม่โกรธถูกด่าเบานินทาเบาเราก็ไม่โกรธก็ทุกข์กระทั่งนิดหน่อยเราก็ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้เป่าย่นาคามีอันดับรแรกยังได้ครึ่งของพระนาคามี้าหากว่าเราใช้พรม,มิหารสีไม่เป็นที่ถูกใจกำลังใจไม่เข้มแข็งพอก็คุมพรม,มิหารสีไว้ใช้กระสินเป็นกำลัง กสินที่จะใช้คือกสินสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลืองสามสีนี้อย่างใดอย่างหนึ่งทำกสินให้เป็นชานสีกสินทำชายง่ายเป็นกรรมฐานหยาบใช้กสินให้เป็นชาญสีมีรมทรงตัวกำลังของชานสีของกสินจะเข้ามาคุมพมีหานสีได้ดีมาก แลวสามารถมีกําลังตักกิเลสคือโลบหรือโทสะความโกรธได้ดีโทสะไอปฏิฆาเนอารมณ์กระทบกระทั่งโทสะเป็นความโกรธนี่ในเมื่อปฏิบัติในกสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งกรสินที่อย่างนี้ไม่ต้องใช้ทั้งสี่อย่างนะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอยากจะทราบค่อยฟังรายละเอียดในตอนที่พูดเรื่องกสินข้งหน้า ในเนื่องการสรงฌานสีแล้วอารมณ์ปกติจะสามารถทรงพรมิหารสีได้ดีต่เวลานั้นร่วมกันก็ต้องคำมาหาสก,กายยทิติความรู้สึกของร่างกายคือต้องเข้ามาเห็นว่าร่างกายนี้เป็นนิจจงมันเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกอนัตตาสลายตัวในที่สุด ร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราไีนั่งโกรธหาตะวักตะบุยอะไรให้อารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของอบายภูมิเราทิ้งมาจากปโสดาบันแล้วอารมณ์นี้คืออารมณ์ต้องการอบัยภูมิเราทิ้งมาจากปโสดาบันถ้าเรามาโกรธตอนนี้เรากลับไปอบายภูมิอีกความปโสดาบันก็สลายตัว อย่าลืมว่าจิตเข้ามาถึงจุดนี้แล้วความเป็นพระโสดาบันไม่สลายนะพระอาริยเจ้าเนี่ท่านได้แล้วก็ได้เลยไม่มีคำว่าเสื่อมไม่มีคำว่าถอยหลังมีแต่ดีขึ้นในเมื่อพระมีหารสี่มาตั้งก็สิ้นสีส่ทรงตัวมาจับสก,กายทิติเพรร่างกายมันต้องพังต้องสลายตัวอารมณ์โกรธก็ไม่มี มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าไอ้คนดา่ามันก็ตายคนถูกดา่าก็ตายวาจาดา่าก็สลายตัวไปเป็นน้ตตาพูดแล้วก็หายไปไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดถือไม่มีอะไรก่อตัวแค่นี้ก็พอเดี๋ยวจะไม่จบกรงที่นี่ยต่อไปก็เป็นการเข้ามาตัดการมฉันทะใช้สักก,กาเยกตานุสติเอาสุปกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วในอนุสติกาย,ยกตาอนุสติกายมีอาการสามทีสองเอาธาตุสี่เข้ามารวมด้วยให้การทันทีสองมาจากธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่จะไม่ธิบายไม่ใช่ตำรามันไม่มีความแน่นอนเต็มด้วยความสุรกรโกโศโครกนี่ความสุกระโกมาจากไหน ร่างกายเราเลี้ยงด้วยอาหารอาหารที่กินเข้าไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาหารมาจากพื้นฐานในความสุกปรกปุ๋ยี่ทาให้เป็นไม้เกิดพืชเกิดมันสกปรเกปลาและสัตว์มีน้ําเลือดน้ำเหลืองน้ําหนองมีข่าวสกปรกทั้งหมด,ดวเวลาที่เราจะกินอาหารก็พิจารณาอาหารว่าอาหารนี่เป็นพื้นฐานมาจากความสุกปรรกโสโครก เรากินเข้าไปร่างกายสร้างโดยอาหารก็สกปรกในเมื่อร่างกายสกปรกอะไรบ้างไปที่รักดูร่างกายของเราแล้วดูร่างกายคนอื่นถ้าอย่างนี้เป็นเอก,กตารมทั้งหมดถ้าต้องการฟังละเอียดไปดวนเอาไปฟังโนสติเมื่อตัดได้สองอย่างคือคือว่าตัดความรักในร่างกายเส้นได้ร่างกายสากยสปรกก็เป็นนิพิทาย,ยาน เกิดอารมณ์เบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมดร่างกายเราเราก็เบื่อมันสกปรกร่างกายคนอื่นเราก็เบื่อมันสกปรกร่างกายสัตว์เราก็เบื่อมันสกปรกแต่ก็ไม่คิดทำลายเพราะมีเมตตามีกุณนาเมตตาความรักมีอยู่กุณาความสงสารมีอยู่เบื่อจนถึงที่สุดคล้ายกับว่าร่างกายของเราร่างกายร่างกายอื่นเหมือนก็สุนักเน่ามันเกาะร่างกายเหม็น อารมณ์ที่เป็นการมาชันทะมีความรักในเพศก็ดีความโกรธก็ดีก็สลายตัวไปอย่างนี้เป็นพระนาคามีขอพูดจะย่อเพื่อเวลามันน้อยนี่ลายประมาณสิบนาทีนี่ขอพูดถึงพระอรหันต์ไม่ว่าตัดสังโยชน์ได้ห้าข้อคือสกายะคือว่ากามาชันทะกับปฏิฆะได้แล้วนะต่อมาเป็นพระอราหันต์ว่ากันตามแบบ ก็มาตัดอีกห้าคือรูปราคะอรูปราคะมณนะอุตจาวิชารูปราคานะาวาาค,าความจริงตอนนี้ปัญญามีมากแล้วเป็นขอไม่หนักรูปราคะได้กับรูปฌานอารูปราคะคือรูปฌานคำว่าตัดนี่นก็หมายความไม่หลงไหลในรูปรูปฌานและรูปฌานโดยมากท่านที่ปฏิบัติกรรมาฐานบอกทำมาตั้งยี่สปีไม่มีอะไรเป็นผล ก็เพราะหลงในรูปปรชานและอรูปปรชานเข้าใจว่ารูปปรชานก็ดีอรูปปรชานก็ดีเป็นของเลิศเกาะอยู่ตามนั้นก็ไม่ไปถึงไหนคําว่าชานโลกีไม่มีการทรงตัวมันขึ้นกับร่างกายร่างกายดีชายก็หนักนัน่นร่างกายไม่ดีชายก็ไม่หนักนัน่นชายก็สลายตัวบ้างเสื่อมไปบ้างก็เกิดความกลุ่ม ก็รวมความรูปประชานและรูปประชนันนสมรายการนี้เรามีไว้เราต้องมีไม่จะทิ้งแต่ก็ไม่หลงไม่คิดว่าเราเลิกแค่นี้แล้วคำรูปประชานกับรูปประชานไม่ใช่ของเลิกเป็นกําลังช่วยกัญญาห้ามหันกิเลสตอนนี้ ในเมื่อเราวิจารณาแบบนี้แล้วก็คิดว่ารูปประชันก็ดีรูปประชันก็ดีเป็นของดีไม่ใช่ของเลวแต่เราจะติดอยู่แค่นี้ไม่ได้เราต้องก้าวต่อไปใช้กําลังรูปประชันและรูปประชันทั้งสองอย่างไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ได้นะบางท่านจะไม่ได้รูปประชันอย่ากลุ้มไม่ต้องกลุ้มคือไม่จําเป็นต้องกลุ่มถ้ายังไม่ได้รูปประชันก็ใช้แค่รูปประชันก็พอ เราไม่ต้องการเป็นพระอระหันต์ขั้นสุดท้ายคือเป็นสมิทาย,ยานอารหันต์สุขเวโกวันนี้เราสอนันขั้นสุขสุขเวบาสโกนะวันนี้ก็ยังไม่สบายมากอยู่ไม่จะตายวันนี้ได้ยังไม่จะตายก็ตายไปถ้าขั้นสุขสุขสุขเวบสโก ก็เอาแครรา่รูปประชานก็พอรูปประชานที่ผ่านมามันทรงตัวเราใช้ใช้กำลังรูปประชานหรือรูปประชานด้วยก็ได้เข้าไประงับตะกิเลตตัวต่อไปคือมานะการถือตัวถือตนการตดกิเลตนี่ใช้กำลังมโนยิธิช่วยตัดจะง,ง่ายมากจะพูดทีหลังจะพูดต่อไปนี้นะอะะ่า่ว่ากจะเทหน้ามันจะเทมนี้ <c oughs> มานะักการถือตัวถือตนไม่คนมีในเราถือไปก็ไร้ประโยชน์คนเกิดในฐานะชิ่นไรรูปร่างแบบไหนมันก็ตายด้วยกันหมดร่างงาร่างกายก็สุกปรกเหมือนกันหมดตามหลักคำว่านาคามีร่างกายก็สุดโทรม,มรกกแก่เท่าเหมือนกันหมดตามหลักขอ้อนิจังร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ขวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีไม่มีในเราตามหลักของพระอรหันต์ ในเมื่อร่างกายมันต้องพังมาถือตัวถือตนรือถือ,ถอ,ถอ,ถอร่างกายไม่มีประโยชน์วางทิ้งไปเลยกับคนกับหมูกับหมาแลนะวคบคบ,คบได้หมดไม่รังเกียจกันคําว่าไม่รังเกียจก็ไม่รังเกียจในฐานะที่ร่างกายมีค่าสี่เหมือนกันถ้าต่อไปก็อุทจอารมณ์ฟุ้งซ่านตอนนี้เปรียธรรมะที่พูดเนี่ยไม่ใช่คนพูดนะ เป็นหลักการคือวิชาการขอรอนน็อารัฐมักตอนนี้อารมณ์อารัฐมักยังมีลมพุ่งสั้นอยู่จะถามว่าพุ่งสั้นเหลวไหลนิวรณ์หรือ,อก็ต้องตอบว่าไม่เหลวไหลพวามพุ่งสั้นของท่านยังมีมีบ้างเล็กน้อย <c oughs> คือมีมีไม่เหมือนเราคือว่าไม่พุ่งสั้นในด้่งอาุศล บางทีเวลาภาวนาบ้างพิจารณาบ้างก็คิดอื่นเฉยไปนิดไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ไม่เกี่ยวกับความโกรธบางครั้งมันเหนื่อยหน,นังนาข้าบอกเออนอนแค่นี้ก็พอวะมันตายแค่ตอนนี้เราก็ปฏิพาน์ได้แล้วทํใไมเหนื่อยทําไมมันยังไม่ปฏิพัน์ไม่ได้ก็ไปอโยโู่น่นสัมอดีพรมไปอยู่พรมชั้นที่สิบหกแล้วก็ปฏิพาน์เองอาจจะฟุ้งไปนิด แต่ต่อมาถ้ากำลังดีขึ้นแต่บอกเอ้ไ oh ม่เอาแล้วว่าไปนี้พานในชาตินี้เลยดีกว่าอีกนิดเดียวก็ไปอัตผลแล้วแทบฟุ้งเล็กน้อยต่อมาก็ตัดตัวสุดท้ายคืออวิชชาตอนนี้ตัดไม่ยากไม่ง่ายแล้วเพราะทุกอย่างมีความเข้าใจหมดแต่ว่าสุขภาสโกนี้ก็รู้สึกหนักหนักอยู่นิดหนึ่งเพราะมองไม่เห็นของจริงยังไม่มีความเป็นทิพย์ไม่รู้จักเทวดาไม่รู้จักลม รู้จักตามพูดตามบอกแต่ว่าไม่เคยไปไม่เคยเห็นขาดทิพย์ุกยานก็ต้องนั่งนึกใช้ปัญญาหนักหน่อยว่าการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาแล้วผมมันก็ไม่ดีนะมันมีทุกอย่างนี้เวลานี้เราเข้ามาถึงตอนนี้แล้วธรรมะมันก็มีทุกทุกประจาก็เคยหิวมันหิวทุกวันหนาวทุกวันร้อนทุกวันปวดอุจจาระปวดปัสสาวะมันทุก ร่างกายเปีปยป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์ถ้าเราจะทิ้งมันไว้บังเอิญไปเผยอีกชาติหนึ่งไปเกิดเข้ามันก็มันก็มีทุกข์อีกแต่เข้ามาถึงนี้เราไม่เกิดเราไปเป็นเทวดาหรือผมแตเปวเทวดาหรือผมก็ยังต้องต้องมีอารมณ์ต้องมีไงเขาเทวดาหรือผมไม่เกิดประโยชน์เราลัดไปตัดไปหามุิพันเลยคือตัดอวิชา เห็นว่ามนุษย์สัต์โลกเทวโลกอมภูมโลกไม่มีอะไรดีหมดดีน่ารักก็ไม่น่ารักชอบใจก็ไม่ชอบใจจิตใจมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ตอนถึงอรหันต์นี่ไม่ใช่นิพิทายานแล้วตัวนิพิทายานหายไปคือกําลังนิพิทายานก็นาคามีแนตะ่ยังหยาบอยู่ยังถือว่าหยาบ ตอนนี้มีความรู้สึกอย่างเดียวคือสังขารุเป,ปขายานสังขารุเป,ปขายานอารมณ์มันเฉยทุกอย่างความรู้สึกต้องมีไม่ใช่ไม่คิดมีคนมาถามว่าถ้าเราเลิกคิดกิเลสไม่ไม่โกลนใจใช่ไหมถามอย่างนี้ก็ไม่อยากตอบไม่ใช่เกลียดมันเกินวิสัยคนถ้ายังมีลมให้ใจอยู่มันต้องคิด ถ้าถามว่าเฉยยังไงก็ตอบาอารมณ์มันเฉยคิดเหมือนกันคิดแบบคนเฉยนั่ก็หมายความว่าทุกอย่างเห็นคนก็เฉยความรักในเพศไม่เกิดขึ้นความเกลียดไม่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่ธาตุสี่เข้ามาประชุมกันแบบนี้มีอาการสันสองมีความสกปรกโซโครกแต่นิจจังไม่เที่ยงทุกครั้งเป็นทุกขลาตาสลายตัว เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้มันก็เฉยไม่ใช่็ปยังไงก็ช่างหองมันร่างกายเป็นหน้าที่ของร่างกายจิตใจเป็นหน้าที่ของจิตใจร่างกายจะแก่เป็นหน้าที่ของร่างกายใจไม่ต้องไปช่วยมันแก่ร่างกายจะป่วยก็ไปช่วยเป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใช่ใจอยู่ช่วยมันป่วยร่างกายจะตายก็เป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใจไม่ใช่หน้าที่ของใจใจไม่ต้องไปช่วยมันตาย กรวมความถ้ามันไม่ตายอยากตายมันก็ไม่ตายเพราะความอารมณ์อยากผิดปกติไม่มีในพระอรหันต์เมื่อรมณ์เป็นสุขด้วยความเยือกเย็นเพราะสังขารรบกขายานคำว่าดีพิเศษในโลกไม่มีสำหรับพระอรหันต์ทุกอย่างท่านเถือไม่กดธรรมดาไปหมด เมื่อธรรมดาเป็นยังไงจิตใจยอมรับนั้งถือธรรมดาจิตใจก็ไม่วุ่นวายร่างกายแก่เขาเรืงองเขมันร่างกายป่วยเขาเรืองเขงมันร่างกายตายเขาเรืองเขงมันตรวความว่าเป็นหน้าที่ของมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราคือจิตเลือดเลือดทิศมันในกายกําลังใจพระหันโยโจยเดียวคือพระนิพพานแลวก็มีภมิหารสี่ครบทน แต่ว่าจะเมตตาควรการเมตตากรุณาควรการกรุณาไม่ใช่เมตตาส่งเดชเชียงใดถ้าผิดธรรมผิดวินัยอรไัก็เมตตาไม่ได้ต้องวางเฉยใช้สังขารเปรคาญาโนเปขาปรมความว่าตอนนี้ก็ถึงเข้าเขียวอรหันต์ก็จบกันขวัญดาด่านผูฟังทุกท่านจงปฏิบัติตามปัญญาัสาของท่าน เพื่อการปฏิบัติจริงๆนะไม่ต้องไปเอาไกลเริ่มจับตั้งแต่ปโสดาบันมาเลยดีกว่าไม่ต้องอ้อมเข้ามาใกล้คำว่า,าหาจุดแล้วก็ยังรู้จุดจบสําหรับท่านนะปฏิบัติที่กลุ่มคือไม่รู้จุดจบอรันรดาท่านพุทธบริษัทลิ้นมันก็ไม่ไม่ฟังบังคับมันไม่ได้บรรัวไปบ้างพูดเร็วไปบ้างเสียงเบาไปบ้างหนักไปบ้างเวลานี้ก็เหลืออีกยี่สิบห้านาทีคอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี